พุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านปริศนาธรรม โกอานนะครับ ปริศนาธรรมหรือโกอานนะครับ วลีธรรมเพื่อกระตุกจิต แบบเซนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่แปด ตอนละห้าข้ออ่านมาแล้วเจ็ดตอนนะครับสามสิบห้าข้อวันนี้ก็จะเป็นข้อที่สามสิบหก เป็นตอนที่แปดนะครับ ข้อที่สามสิบหก ชื่อว่าชีวิตคือความฝันที่ไร้ความจริง ชีวิตคือความฝันที่ไร้ความจริง การใช้จิตคิดนึกปรุงแต่งตามปรากฏการณ์ ที่เกิดจากตากระทบรูปหูกระทบเสียงลิ้นกระทบรส กายสัมผัสสิ่งต่างๆใจสัมผัสกับอารมณ์ต่างๆจากนั้นจิตก็เกิดความคิดปรุงแต่ง ตามอำนาจของความไม่รู้หรือความหลง และหากจะถามว่าความไม่รู้หรือความหลง หมายถึงหลงสิ่งใดหรือรู้ผิดอะไร คำตอบก็คือหลงคิดว่าสรรพสิ่งบนโลกมีลักษณะเป็นตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิต อย่างแท้จริงนะครับ นี่คือ นี่คือข้อที่สามสิบหกชีวิตคือความฝันที่ไร้ความจริงนะครับก็คงจะไม่ต้องอธิบาย คงจะไม่ต้องขยายความอีกแล้วนะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนไม่มีอะไรที่เข้าใจยากนะครับ ต่อไปข้อที่สามสิบเจ็ด ข้อที่สามสิบเจ็ดเนี่ยชื่อว่า ทุกสิ่งคือภาพลวงตา ทุกสิ่งคือภาพลวงตานะครับ ทุกสิ่งคือภาพลวงตา ทุกสิ่งที่เราสัมผัสทางอายตนะ เปรียบเสมือนความฝันตอนกลางคืน ก็มิแตกต่างกับการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทุกการกระทำในชีวิตประจำวัน ก็เปรียบเสมือน คนนอนหลับ คนนอนฝันและละเมอ ผลสุดท้ายก็ไม่มีได้ ก็ไม่มี ได้อะไร ก็มิได้อะไร และ ไม่มีอะไรสูญเสีย แต่เพราะจิต มืด บอดหรือมีอวิชชาหรือความไม่รู้คิดว่าการประกอบกิจในชีวิตประจำวัน บังเกิดมีการได้อะไรบางอย่างและสูญเสียอะไรบางอย่าง ความจริงแล้วทั้งยามหลับและยามตื่น ทุกสิ่งที่เราได้ประสบพบเห็น ล้วนแต่เป็นมายาภาพทั้งสิ้น นี่คือข้อที่ สามสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งก็คงไม่ต้องอธิบายอีกเช่นเดิมนะครับ ต่อไปข้อที่สามสิบแปด ถ้าจิตไม่คิดก็ไม่มีการแบ่งแยก เพียงแต่ตื่นรู้และลืมตาขึ้นรับรู้โดยไม่แบ่งแยกสิ่งต่างๆออกเป็นคู่คู่หรือทวิลักษณ์ ไม่แบ่งแยกสิ่งหนึ่งสิ่งใดว่ามีหรือไม่มี ดีหรือเลว สั้นหรือยาว บุญหรือบาปสุขหรือทุกข์ เพียงดำรงจิตที่ไร้จิตให้อยู่ในกับความว่างเปล่า ปราศจากปรุงเป็นคู่ของคู่ ทวิลักษณ์เสียเท่านั้น ก็ประจักษ์แจ้งว่า สรรพสิ่งดำรงอยู่ตามสภาพที่มันเป็น คือสรรพสิ่งมีสภาวะความเป็นเช่นนั้นหรือที่เรียกว่าตถาตานะครับ นี่คือข้อที่ สามสิบ ถ้าจิตไม่คิดก็จะไม่มีการแบ่งแยก การแบ่งแยกเกิดจากความคิดปรุงแต่งนะครับ ต่อไปข้อที่ สามสิบเก้า ข้อที่สามสิบเก้า ชั่วขณะแห่งความเห็นแจ้ง ชั่วขณะแห่งความเห็นแจ้งนะครับ ภายในจิต ภายในจิตหรือภายในความคิด รวมทั้งความจำการรับรู้และความรู้สึกย่อมไม่มีความสับสนหรือความหลงหรือความหลงหรืออวิชชาใดๆเลย เฉกเช่นดวงอาทิตย์ที่ผ่าน ที่ส่องผ่านความว่างเปล่าย่อมส่องแสงสว่างได้ทั่วทุกมุมโลก แต่ความว่างเปล่าแห่งจักรวาลยังคงเดิม คือไม่ได้สว่างหรือมืดแต่ประการใด ทั้งนี้ความสว่างและความมืด ย่อมสับเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แต่ธรรมชาติของความว่าง ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่นั่นเอง จิตใจหรือความคิดความรู้สึกความจำและการรับรู้ของมนุษย์ก็เจนก็เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ชั่วขณะแห่งกาแห่งความเห็นแจ้งเช่นนี้จิตก็จะเป็นอิสระจากเครื่องจองจำ นี่คือข้อที่ สามสิบเก้านะครับต่อไปข้อที่สิบซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบชื่อว่า ห่างไกลจากความเป็นจริง ห่างไกลจากความเป็นจริงนะครับ ยิ่งเราพูดและติดคิดมากเท่าไหร่ก็จะทำให้ห่างไกลจากความเป็นจริงมากเท่านั้น ทันทีที่ความคิดและคำพูดเกี่ยวกับตัวตน คือเกี่ยวกับร่างกายและจิตใจเกิดขึ้น เฉพาะอย่างยิ่งเห็นว่ากายและจิต หรือรูปกับนามเป็นผลเป็นของเราจริงๆ ก็จะบังเกิดการปรุงแต่ง ของจิต ให้ยึดมั่น ต่อร่างกาย และจิตใจแม้เราจะจดจำมาว่าร่างกายและจิตใจคือขันธ์ห้า อันได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็ตาม นั่นเพียงแต่สิ่งสมมุติบัญญัติที่มนุษย์ตั้งขึ้นหรือปรุงแต่งขึ้นจากจิต พร้อมกันนั้นก็จะยึดติดในขันธ์ห้า ที่ตั้งให้เป็นตัวตนบุคคลเราเขาทั้งๆที่ขันธ์ห้าล้วนว่างเปล่าไร้สภาวะ และลักษณะใดๆนะครับเอาละครับวันนี้ก็ ครบห้าข้อแล้วนะครับก็ขอจบ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เช่นเดิมนะครับ ท่านที่ฟังแล้วเกิดข้อสงสัย เกิดความไม่เข้าใจนะครับ ยินดีที่จะให้ ท่านผู้ฟังโทรมาคุยสอบถามหรือ ต้องการให้ผมไขข้อข้องใจหรือต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะ เกี่ยวกับธรรมะ ผมก็ยินดีนะครับที่จะพบปะพูดคุย ที่จะตอบข้อสงสัยของท่าน ติดต่อผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ขอ ยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ